สวัสดีครับอยู่กับช่องผู้ใหญ่เหนือดั้มคลาสสิกนะครับวันนี้เรามา ติดตามทีมงาน เม็ดเงินนะครับมาจาก อำเภอด่านขุนทดนะครับวันนี้มา ดูกันที่บ่อลูกรังนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆนะครับ อยู่กับเจ้าซูมิโตโม่ ปุ้งกีสี่ฟันนะครับเนี่ย
นิดหน่อยเขา
<laughs>
ตั้งตั้งแต่ชา
ถ้าปุ้งกีใหญ่ตั้งแต่เองเร็วเลยเนาะ
อ่า ตั้งเอาตั้งเอาเลยเหรอ ดูไอ้ไอ้มันขยุมเหมาขยุมเหมาเลย
ได้ ได้กี่เที่ยวแล้ววะเนี่ย
เดี๋ยวทีนี้หรอก รอหัวหรอก เมื่อวานไปสามสิบ
เดี๋ยวดูลูกพี่ลูกพี่สุดหล่อเลยครับเนี่ย ยกนิ้วโป้งด้วย <laughs> ซูมิโตโม่นะครับกำลังเล่นดินอยู่
มันหลุดหลุดเหมือนไอ้กระสวนมันเลย แต่ตัวมันหกพันเลย ห้าพัน
ห้าพัน
ไอ้นี่มันหกพัน ที่บอกลูกพี่เกีย
อันนั้นมันไอ ตัวนั้นมันมาร์คซิก
มันวิ่งเดียวแหมแต่ขยุมหมอขยุม ลูกกี้ใหญ่ด้วยเลย
อันนี้มันลงกี่ชั้นแล้วนี่นะ สองชั้นนี่
ที่ไหนไหนแค่นี้เลย
ระดับนี้นี่ที่นี่
มัน
จบจบแค่ตรงนั้นใช่ไหมนั่น เจ้าซูมิโตโม่นะครับ สู่กับเจ้ามาร์คซิกนะครับ กับบ่อลูกลังนะครับเนี่ย เติมน้ำมันยังลูกพี่มันเนี่ย
เดี๋ยวละ
สองวันเติมทีหนึ่งเนี่ย
ทุกวัน
ทุกวัน
ไหนเราไม่ได้เที่ยวนวล
วันหนึ่งได้ถึงห้าสิบเที่ยวมีไหม
บางวันก็ได้ตกแปดสิบ
โอ้ ถ้าแปดสิบก็คุ้มแล้วเนาะ
โอ้ตัวเลยเอาแค่สามสิบขึ้นไปรอดหัวแล้ว
วันนี้พอสี่สิบยัง
แต่แล้ว
แสดงว่ารถเยอะเดี๋ยวกันสิบล้อ
นี่ลูกหลังมันหมดไปเฉยแต่ลูกหลังเข้ามาที่หลัง
แล้วไอ้ตรงนี้เขาคือไม่เห็นตังนี่เขาจงต้นไม้ไว้เฉยนี่
วายมองหลุมจริงไปทางไหนอยู่น่ะ
<laughs> เขาคือไม่เห็นล่มลงเลย
จากเจ้าของที่เขามีอนุมัติเด้
โอ้ มีเครื่องสูบน้ำเลยครับเนี่ยสองตัวนะครับสองเครื่อง เดี๋ยววันนี้ดูเจ้าซูมิโตโม่นะครับ รอตักดินใส่ดำนะครับ <laughs> กรุงไทยแท็กเตอร์ แต่นี่มันออกตัวใหม่มาเหรอเนี่ยล่ะ ซูมิโตโม่งามอยู่เด้ออกมาใหม่
ทำมามา มาทำมาสวยมาแล้ว เดี๋ยวก็เองแต่ตัวนี้ก็ มันจะหลายปี
เขาแก่ไหนนี่
กำลังอ่ะ
กำนันว่าแกมีกี่ตัว
แล้วตัวเดียวเนี่ยเนี่ย
เนี่ย
นี่แกปล่อยหมดแล้ว มันไม่ไหวมันไม่มีงานได้ช่วงนี้ แล้วสสเขาจะออกให้หรอวะ
ตอนนี้ก็ใส่ทำไปเรื่อยๆเนาะ
อืม
ไปกลับทุกวันก็จอดรถไว้ในบ่อเลยไง
มันสวดนั่นเหรอ
เดินขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวไปดูเจ้ามาร์คซิกตักใส่ซิปล้อกัน ทีมงานเม็ดเงินนะครับ ทีมงานเม็ดเงินอาจจะมีอยู่ สองคันหรือสามคันนี่แหละ ร้อนครับทั้งร้อนทั้งฝุ่น กับบ่อลูกรังใหญ่ๆลึกๆนี่มีต้นไม้อยู่เกาะกลางนะครับ เอาไว้โดดน้ำ เดี๋ยวเราไปดูเจ้ามาร์คซิกตักใส่พี่ล็อก กับทีมงานเม็ดเงินนะครับ เจ้ามาร์คซิก ตักไปเรื่อยๆครับ นี่น่าจะเป็นชั้นสองเลย มีสิบล้อมาวิ่งเยอะนะครับอยู่นี่ ตัวนี้วงกีห้าฟันนะครับ มาร์คซิก อยู่กับพี่ล็อกนะครับเดี๋ยวจะขึ้นบ่อนะครับ เดี๋ยวมาให้แมคโครสัญญาณนะครับพี่ล็อกก็จะเตรียม กดคันเร่งนะครับขึ้น ทางชันๆนะครับ ไม่น่าจะใช่ปัญหานะ ให้สัญญาณออกแล้วครับ อ้าว ไปแล้วครับ สบายสบายครับกับทางขึ้น เรียบร้อยนะครับปลอดภัยนะครับ กับการขึ้นบ่อนะครับ ของพี่ล็อก นี่ เราก็ดูเจ้ามาร์คซิกต่อ ฝั่งนู้นก็เป็นซูมิโตโม บุ้งกีสี่ฟันนะครับ อันนี้ยกคอนะครับรอสิบล้อนะครับ อากาศร้อนครับวันนี้ ขับรถเข้ามากับสวนกับสิบล้อกินฝุ่นด้วยว่าเล่นนะครับ เอาจะคอยติดตามสิบล้อนะครับลงมาเอาดินในบ่อนะครับ เอามาแล้วครับเห็นหัวโผล่มาแล้ว เดก้านะครับสามหกศูนย์บอกกันนี่ กำลังลงบ่อมาแล้วครับ ใครรู้จะไปหาซูมิโตโมหรือจะ ไปหามาร์คซิกนะครับ ลงมาแล้ว สวยๆเลยนะครับ เสียงนิ่มๆนุ่มๆ ไปหามาร์คซิกนะครับ ไปไหนลูกพี่ ขึ้นไปเอาอากาศข้างบนเนี่ย เดี๋ยวเจ้ามาร์คซิกตักใส่สามหกศูนย์
อยู่บ้านไหนแล้วนี่
ฮะ
อยู่บ้านไหนแล้ว
อยู่แถวนี้แหละใกล้ๆนี่
ฮะ
อยู่แถวหินโคนนี่แหละ อยู่หนองม่วงรู้จักไหม
รู้
หนองม่วงไหน
รู้จะอยู่หนองบัวตรงไหนไม่รู้
นี่แถว เลยหินโคนไปนี่
โอ้ไม่ใช่พวกเรามาหาตั้งโซนกัน
ตัวเจ้ามักซิกนะครับตักใส่ เดก้าสามหกศูนย์เลยนะครับ ตักแป๊บเดียวครับ ถือว่าดินไม่แข็งนะครับนี่เจาะง่ายอยู่ นี่ถึงดินตับมาแล้วมั้งเนี่ย โอ้ดินลวดดีนะครับไม่แน่น เจาะแบบง่ายๆนะครับ โอ้เครื่องยังดังนิ่มอยู่เลย เงียบกริบ เต็มแล้วครับ ขึ้นแบบสบายๆเลยนะครับ เดี๋ยวรอดูคันต่อไปครับ มาแล้วครับโอ้บ่อนี่สามหกศูนย์เยอะนะครับเนี่ย สองคันเลยมา ฟูโซ่หัวปลาดุก เป็นตะอึ่งวะ มาแล้วครับ จอดตูดกันมาแล้ว มาดูคันนี้ที่เขาไหน เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ตะอึ่ง
อย่าลงไปอย่าลงไปเดี๋ยวโอ้ยระวังงูเห่ากัดคอเด้
<laughs> ได้เดียวแล้ว
ได้สิบสองเที่ยวนี่นะครับ
ฮะ
สิบสองเที่ยวนี่แหละ
เขาไอเดียวจักบาท
สองร้อยห้าสิบ
เอาไปลงใส่
เนี่ยข้างทางรถไฟอ่ะแผ่นปูนอ่ะเลยแผ่นปูนไปนิดนึง
โอ้ยแล่นข้างทางรถไฟไปเลยนะ
เลยแผ่นปูนไปสองร้อยเมตร
อันนี้มันแม่นลูกลังป่ะเนี่ย
อ๋อ เขาไปเก็บพื้นมันออก เขาจังสิหา หินคุกมาผสมในโรงงานอบตหรือมั้ง
โอ้ดินตัวนี้นะ
ว่างั้น ไอ้นี่ก็โอ้เลยลอก เด็ดลอกหัวอยู่กัน ละลายขึ้นไปลอกเอาทั้งบนกระเป๋า
กุ้งกีมันหน่อยเนาะตัวนี้เนาะ
มันผ้านะด้วยก็ได้สองเลยมันยัง
<laughs> แล่นทางไกลๆ ได้สิบสองสิบสามเที่ยวก็ถือว่าได้เร็วอยู่เด่นกว่าเสร็จ
รถมันบ่หลายน้ำมือนี่
เลิกงานก็ได้ว่าสิบห้าสิบหก
ได้อยู่ รถมันหมดกำลังแล้วนั้นแน่แหละฟังเสียงเครื่องฟังเสียงรถแล้ว
เครื่องมันจึงหนักอยู่ ฟังเสียง รถหลายปีแล้วนี่
หลายแล้ว
เดี๋ยวนี้จน
อันนั้นรถนอกมาเจ้านอกมามั้ง
คันนั้นจ้วงเอาจ้วงเอาแป๊บเดียว สามหกศูนย์หลายเนาะ
หลาย
เสียงเครื่องมันยางนิ่มเลยว่ะ
ว้าย นิ่มดีเลยเหรอสามหก
น่ะ
นี่เหรอจอบ ถึงลูกลังแดงก็ได้เอาลงไปเสียตุ้ยเลยนี่
<laughs>
ถ้าเอาขึ้นไปจ้วงถึงนี้ถึงลูกลังแดงเนี่ยไปลงแผ่นปูนนี่นะ
อืม โอ้แล้วไอเสียตุ้ยอ่ะ
อ่า เดี๋ยวทอกันเนาะราคา <laughs> จ้วงลูกลังแดงไปเลยแม่นเลย ก็ต้องไปฉีดเข้าไปแล้ว
ตอนนี้ตาท้องไว้ไว้สงหินคุกตัวนี้
วางวางงั้นนะ เพราะงั้นเป็นหาลูกลัง
ก็คือบ่ไว้แล่นส่งไอ้พวกซีเลนรถ
ไม่รู้เขา เขายันผลมายันเอาก็ได้อยู่ แต่ท่านก็ที่เล่นเอาเขาก็ส่งด้วยกันนั่นแหละอ่า
เดี๋ยวดูฟูโซ่ขึ้นบ่อ หาระดับพื้นแล้วครับ ล้างหลอกระดับพื้นแล้ว น่าจะได้ระดับพื้นแล้วครับตรงนี้ จะไล่ถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นระดับพื้นสระของเขา จะรีบเก็บพื้นในแล้วนะครับเดี๋ยวฝนลง ดินแบบนี้นะครับเนี่ยนะ ถ้าฝนลงมาเนี่ย ฝั่งพังเลยนะครับเนี่ยรอยมันไหลลงนะครับรอยไหล รอยข่างมันสุดนะครับดินแบบนี้มัน มันเป็นทรายฝนนะครับ หันหลังให้แล้วครับ เราก็ได้ชอบงอนนะครับเนี่ยชอบหันหลังให้ อ้าวหันกลับมาแล้วครับ ซูมิโตโม่นะครับ เอส เอช สองร้อยนะครับ ตอนนี้ก็รอสิบล้อนะครับ อ่าเดี๋ยวคอยดูสิบล้อนะครับ สามหกศูนย์ไม่แล้วครับวันนี้รถรถห่างนะครับวันนี้ วันนี้รถมาห่างๆนะครับ ลงมาแล้วครับ คอยลุ่นนะครับจะไปทางไหน จะเข้าไปหามาร์คซิกหรือจะมาหาซูมิโตโม่นะครับ การลงบ่อมานิ่มๆนะครับ มาละ เอาตัวนี้เดก้าสามร้อยวะ ไม่ใช่สามหกศูนย์นะครับเนี่ย อันนี้รถห่างๆนะครับ ถอยแล้วครับ มีเสียงแต่ด้วยครับ ซูมิโตโม ครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องผู้ใหญ่เหนือดั้มคลาสสิก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ